โอเคกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งคนโดยการจะเอามือถือมา2เครื่องคือต้องฟังนะครับ มือถือผมเป็น Android นะครับ มือถือที่อัดหน้าจอนะครับผมจะไม่เปิดไมค์และไม่เปิดลำโพง อีกมือถือเครื่องหนึ่งจะเปิดไมค์และเปิดลำโพงเพื่อให้เขาได้ยินนะฮะซึ่งการแกล้งผมจะเอาไปแค่2ตัวนะครับผม ก่อนที่จะไป รับชมคลิปนะครับผมก็มี ข้อความจากเพจของ อะไรวะของไอ้ช่องไอ้ของ Garena Free Fire นะครับให้หยุดเล่นโปรนะครับไปดูกันเลยว่ามีอะไรมั่งก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปนะครับผมก็ทางเพจของ GM ก็มีการบอกไว้ว่า ลวงใจเรียนแบบโปรโดนแบนนะครับผมใครอยากไปลอกเลียนโปรหรืออย่าไปเล่นโปรนะครับผมการหลอกลวงถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีและถือเป็นการโฆษณาให้เราโปรด้วย เท่ากับว่าคุณมีไม่ใช่เท่ากับว่าคุณสนับสนุนโปรนะครับผม เราอย่าไปกดถ้าเห็นโปร stream นี้ครับผมเราอย่าไปกดไลค์กดแชร์โปรนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถือว่าสนับสนุนให้คนที่มาดูเล่นโปรนะครับผม โอเคกันด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราจะไปแกล้งคนอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนี้ครับผมแต่ว่าเราใช้มือถือ2เครื่องและไป2ตัวแล้วก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง เอาอีกเครื่องหนึ่งหาหมายเลขห้องนะครับผมก็กำลัง search หาอยู่กรุณารอแป๊บหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มันเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันแล้วนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกนะครับผม ก็อันนี้คือ ออกมาพากเองนะครับผม คือเอามาพากเอง <laughs> ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะฮะเพิ่งทำคลิปแกล้งคนแบบนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ไปดูกันเลยมา เดี๋ยวผมจะขอทำการเชิญแล้วครับผมเจอหมายเลขห้องแล้วนะครับผมแล้วผมก็เจอผู้หญิงแล้วครับผมจะไปทำการจีบเขาโดยใช้เสียง อื่นครับไปเลยนะครับผม มาแล้วครับเขากดเป็นตี้4แล้วนะครับผม
สวัสดีครับพี่ชาย พี่ครับเปิดไมค์คุยด้วยหน่อยได้ไหม ฮัลโหล พี่สาวครับ
ฮัลโหลค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่สาว ไม่คุยด้วยเลยอ่ะ งอนแล้ว ให้
พูดดีๆ
เอาพูดดีสุดแล้ว พี่สาวครับ
ถ้าไม่พูดไม่เล่นนะ
พี่สาว พี่ครับ อ้าว ทำไมพี่มีแฟนยังครับ
อะไร อะไรนะ
พี่มีแฟนยังครับ
ทำไมถามแบบนี้อะ
ผมจีบได้ไหมครับ
ถ้าอยากจีบต้องพูดดีๆ
ผมหน้าตาดีนะ
เดี๋ยวเสียงก็มาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
พี่ชื่ออะไรครับ
อะไรนะ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเค้กค่ะ
ชื่อเค้กผมขอเรียกที่รักได้ไหม ขอเรียกที่รักได้ไหมครับ อ้าวพี่ไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
อะไร
ขอเรียกที่รักได้ไหม
บ้าไหมนี่
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ ผมรักพี่นะ ถึงพี่จะไม่รักผมก็ตาม
พูดดีๆพูดดีๆไม่ดัดเสียงไม่ดัดเสียง
เอ้าก็พูด ไม่ก็พูดดีสุดแล้วก็เสียงจริงไหม ก็พูดดีสุดแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยเอาเรื่อง
ผมจีบพี่สาวได้ไหม พี่ครับ เอาอย่าหัวสิ เดี๋ยวงอนเลยนะ
อายุเท่าไหร่คะ
พี่สาวอายุเท่าไหร่แล้ว
อะไรอายุเท่าไหร่
ไม่ พี่สาวอายุเท่าไหร่
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
พี่สาวอายุเท่าไหร่ครับ
14ค่ะ
ฮ่าเราเป็นแฟนกันนะ ได้ไหมอ่ะ
พูดดีๆก่อนไม่ชอบเสียงแบบนี้
เขาพูดดีสุดแล้วอ่ะ เขาพูดได้แค่นี้ พี่สาวครับรักนะ จุ๊บจุ๊บ
อะไรวะ
รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ
<laughs> ผมทนไม่ไหววะเดี๋ยว <coughs> เอาใหม่เอาใหม่เทส
พี่สาวครับ
อะไรนะ
รักนะ ได้ยินไหม
เขาว่ายังด้วย
พี่ครับ
อะไร
ได้ยินไหม
ได้
รักนะ รักพี่สาวได้ไหมอ่ะ
อายุกี่ปีคะ
อายุ15 ปีครับ
อะไรนะ
15
จริงไหมหนึ่ง
จริง
ทีโอ้ย
โอ้ พูดไม่พออ่ะ ทำไมต้องด่าด้วย
เอ้าทำไมไม่พูดเสียงดี
ถ้าพูดเสียงดีละ ก็ผมชอบพี่อ่ะ
ๆเล่นเกมด้วย
เอาเยอะๆพี่แป๊บนึงนะ
<coughs> แล้วผมก็จะเฉลยเสียงผมนะครับ <coughs> ผมจะแอปนะครับผม เสียงที่เฉลยจะเป็นเสียงแอปนะครับ พี่ครับ ฮัลโหล
ไม่รู้ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ไม่รู้ค่ะ
ได้ยินผมไหม ฮัลโหลครับ ได้ยินผมไหมครับ
นี่เหรอเสียงจริง
ครับ รักนะครับ พี่ครับ ฮัลโหล พี่ พี่ครับ ได้ยินผมไหมอะ เอา เงียบเลย
เอ้า
ได้ยินไหม พี่สาวได้ยินผมไหมครับ เน็ตไม่ดีหรือไงวะ ฮัลโหล ฮัลโหลเธอ ไปแล้วงอนแล้ว <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผม ยังจะมี EP 2 EP 3 นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย